สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจเจ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
เราอยู่ที่แพลทินัมครับ
แพลตินัมวันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
เรามาช้อปปิ้งครับพอดีเดี๋ยวต้องจะขึ้นบอร์ดแล้วก็เลยต้องมาซื้อรองเท้า
อ่ะ จะขึ้นบอร์ดแล้วใช่ใช่ใช่วันนี้มีใครมาบ้าง
มีหลายคนครับ มีโน้ตมีหลายคนครับไปกันหมดแล้ว
โอเคแล้วไปกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องรีบตามไป
ใช่
เดี๋ยวสวัสดี สวัสดีนิดนึง ที่เดียวในโลกนะคะ
เลยแล้วเวลาหมุนอ่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวจะให้ให้เจเจเนี่ยไปซื้อรองเท้า
ใช่ครับ
โอเค ที่แพลตินัม
ตัดผมมาใหม่ด้วยเก๋ไหม
ตัดผมมาใหม่ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในกันนะคะแต่เพื่อนๆไม่ได้เข้าไปนะคะ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องส่งเจไปเข้าไปข้างในที่แพลตินัม
เดี๋ยวเจอเทปหน้าดีกว่าครับ เจอเทปหน้า
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันเทปหน้าเพราะเจรีบวันนี้
โอเคใช่ครับ
เจอกันเทปหน้าที่ที่ไหนไม่รู้แต่วันนี้เจอกันที่แพลตินัมอู้เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
ไม่ถึงนาทีแต่ต้องรีบรีบไปแล้วต้องไปซื้อ
เทปนี้สั้นหน่อยนะครับ
ต้องไปซื้อรองเท้า
แบบไม่ว่า
โอเค เจอกันเทปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆแพลตินัม
บ๊ายบาย ส่งด้วย
ไปส่งเจเจไปส่งเจเจบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ จบรายการเพียงเท่านี้ เจอกันเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ